ครับผมก็เมื่อกี้เพิ่งลงท่ารถตู้รถตู้มาครับก็เดี๋ยว ผม ต้องต่อรถสองแถวไปอีกนะครับผมก็เดี๋ยวผมขอเข้ามาเข้าเซเว่นก่อนเพราะว่า แถวนั้นจะไม่มีเซเว่นนะครับก็เลย ขอซื้ออะไรกินก่อนเป็นอาหารเช้าก่อนเพราะว่ารถรถรถสองแถวจะออกประมาณ เก้าโมงห้าสิบนะครับซึ่ง ค่ารถตู้เมื่อสักครู่นี้เสียสามสิบบาทนะครับแล้วก็ รถที่เราจะไปท่าเรือตะเซเนี่ย สี่สิบบาทครับผมก็เดี๋ยวผมขอแวะเข้าเซเว่นก่อนแล้วเราค่อยไปขึ้นรถกันเนี่ย ซื้อของเสร็จแล้วครับก็เมื่อกี้สอบถาม พี่พนักงานแล้วนะเขาเรียกว่าที่นี่เรียกว่าย่านตาขาว ก็ตอนแรกก็งงว่าเขาพูดอะไรเพราะเขาพูดสำเนียงใต้ผมฟังไม่ออกครับก็คือที่นี่เรียกว่าย่านย่านตาขาวนั่นเองครับผมก็เดี๋ยว แวะถ่ายรูปแป๊บหนึ่งแล้วเราจะขึ้นรถเตรียม เดินทางไปที่ท่าเรือตะเสกันต่อเลยนะครับผม เนี่ยครับ นี่คือคันที่เราจะนั่งไปท่าเรือตะเสนะครับเดี๋ยวเรานั่งพักสักครู่ก่อนแล้วผมขอ ตอนนี้ได้เวลาแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่ท่าเรือตะเสกันอีกทีเดียวเลยนะครับ เอาละครับ ก็ตอนนี้ถึงเรียบร้อยแล้วโอ้ เหนื่อยมากเลย เดี๋ยวเราจะ ไปขึ้นเรือ นี่ตรงนี้นะ เพราะเดี๋ยวเราจะต้องข้ามซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าใช้เวลาเท่าไหร่แต่ว่า เมื่อกี้นั่งมาประมาณ สองสาม ต่อ เดี๋ยวไปถึงฝั่งนู้นแล้วเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังว่าจะต้องนั่ง มาประมาณกี่บาทอย่างไรนะครับผมก็ หาเรือก่อน พรุ่งนี้ผมก็กลับแล้วนะครับ แต่ว่าคลิปนี้เป็นเพียงแค่การ <coughs> แนะนำวิธีการเดินทางจากกรุงเทพไปเกาะสุกรนะครับ แล้วก็ คลิปต่อไปอย่าต่อจากคลิปนี้เลยนะครับก็จะเป็นบรรยากาศบนเกาะสุกรนะครับผมเดี๋ยว เราจะเดินไปเรื่อยๆนี่ ทะเลเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ผมมาเกาะนะครับเกาะที่เป็นทะเลปกติ ไม่เคยรับแบบนี้ก่อนนะครับสวัสดีถ้าเกิดผมเคยไปเที่ยวจริงๆจะเป็นเกาะเกร็ดที่จังหวัดนนทบุรีครับ แต่ยังไม่ได้ถ่ายคลิปมาเลยเดี๋ยวคราวหลังแล้วกันนะครับแต่วันนี้เป็นครั้งแรกจริงๆครับ อ่า ก็เดี๋ยวเราจะไปที่พักของผมมันก่อน
ไปที่ไหน
จะไปลมเลครับผม
เออได้ครับ
เท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวไปก่อน
เดี๋ยวเราขึ้นรถกันก่อนนะครับผม คันนี้ใช่ไหมครับ อุ้ย อ่า ตอนนี้ก็ถึงเรียบร้อยแล้วนะครับผมลมเลรีสอร์ทนะครับ เดี๋ยวคืนนี้เราจะพักกันที่นี่เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูบรรยากาศในเกาะว่ามีอะไรกันบ้าง นะครับเดี๋ยวขอจัดการเก็บของก่อนแล้วกันนะครับ ครับ นี่ครับ เราจะมานอนห้องนี้กัน นี่เป็นบรรยากาศวิวนะ เอาของไว้ในห้องนี้ได้เลยใช่ไหมครับ
จ้ะจ้ะห้องนี้เลยก็ได้นะ
ครับ เดี๋ยวเราเอาเก็บของก่อนนะครับ เอาไว้นี่แล้วกัน เรียบร้อย เดี๋ยว ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเตรียมตัวอาบน้ำอะไรแป๊บหนึ่งแล้วค่อยมาคุยกันต่อนะครับผมไป